กรมอนามัยมีนโยบายในการส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดีโดยการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ โดยเฉพาะการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCD ที่เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศ ซึ่งประเทศไทยพบประชากรอายุ 15 ปีขึ้นไป ประมาณ 1 ใน 4 ป่วยเป็นโรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูง หรือทั้งสองโรค ส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วย พิการ หรือเสียชีวิตก่อนวัยอันควร รวมทั้งกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจทั้งในระดับครอบครัว ชุมชน และประเทศ แพทย์หญิงอัจฉรา นิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของกรมอนามัย จึงร่วมลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งถือเป็นเมือง Sport City ที่ชูการกีฬาขึ้นมาเป็นจุดเด่น และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดูแลสุขภาพ และยังได้จัดตั้ง Health Station เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงความรู้ในการดูแลสุขภาพ เข้าถึงบริการเบื้องต้น โดยในอนาคตหวังให้เกิดการลดประชาชนที่มีความเสี่ยงโรคเรื้อรัง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง สถานีสุขภาพชุมชนหลักเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นสถานีสุขภาพสำหรับให้บริการตรวจสุขภาพด้วยตนเองของทุกกลุ่มวัย ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้ตลอดเวลาเมื่อมีความต้องการตรวจเช็คสุขภาพ โดยจะให้บริการอาทิ ตรวจวัดดัชนีมวลกาย ความดันโลหิต ตรวจวัดออกซิเจนปลายนิ้วมือ และคลื่นไฟฟ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะ ตรวจหาค่าน้ำตาลปลายนิ้ว เป็นต้น Health Station มีขั้นตอนการดำเนินการเพื่อดูแลสุขภาพประชาชน ดังนี้ 1. สแกน QR Code R9 Health Station ลงข้อมูลสุขภาพตนเอง และบันทึกข้อมูลในแอปพลิเคชัน Health Station หวังผลให้ประชาชนสามารถทำได้ด้วยตนเอง โดยมีอาสาสมัครสาธารณสุข หรืออสม.ทำให้ในระยะเริ่มต้น เราเรียกว่าหมอคนที่ 1 2. หลังการคัดกรองจากหมอคนที่ 1 จะได้กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มป่วย โดยกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มป่วยได้รับการจัดการสุขภาพด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และส่งต่อให้ได้รับการรักษาตั้งแต่เริ่มต้น ตามกระบวนการของหมอ 2 ทีมบุคลากรสาธารณสุขระดับประถมภูมิ และหมอ 3 ทีมดูแลระดับทุติยภูมิ และตติยภูมิ เพื่อเข้าสู่ระบบการดูแล สามารถสร้างความรอบรู้ให้ประชาชน รู้สถานะสุขภาพของตนเอง และสามารถเข้าถึง เข้าใจ ตัดสินใจ เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพได้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ผลตอบรับจากประชาชนและอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่พบว่า ประชาชนเข้าถึงสถานีสุขภาพชุมชนหลักเมืองในปี 2567 จำนวน 311 คน พบเสี่ยงความดันโลหิตสูง 12 คน เสี่ยงเบาหวาน 33 คน และ BMI เกิน 183 คน โดยผลสะท้อนการดูแลพบว่าลดระยะเวลาการรอคอย ควบคุมเบาหวาน ความดันโลหิตสูงได้ดี ลดเวลาอสม.ในการคัดกรอง ช่วยเหลือและบริหารเวลาได้ ทำให้การจัดบริการในคลินิก NCD ปฐมภูมิมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น จากนั้นอธิบดีกรมอนามัยและคณะผู้บริหารได้ลงพื้นที่วัดทุ่งโพ ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพ โดยบูรณาการการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม และพัฒนารูปแบบบริการ Health Station at Temple หรืออโรคยาสถาน คือวัดส่งเสริมสุขภาพที่มีจุดบริการสร้างเสริมสุขภาพที่ตั้งอยู่ในวัดทุ่งโพ ซึ่งการดำเนินงาน Health Station at Temple ในวัดทุ่งโพได้มีการต่อยอดการดำเนินงานกุฏิชีวาภิบาลในวัด ซึ่งเป็นสถานชีวาภิบาลในศาสนสถานที่เน้นพระแข็งแรง วัดมั่นคง ชุมชนเป็นสุข ขับเคลื่อนการดำเนินงานวัดส่งเสริมสุขภาพ ผ่านกลไกของผู้นำทางศาสนา และเครือข่ายอาสาสมัคร เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และสามารถเข้าถึงการบริการสุขภาพได้อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ซึ่งมีความสอดคล้องกับนโยบายกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสภาพ พระภิกษุสงฆ์สามเณรส่งผลต่อการมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ และการมีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมกันนี้อธิบดีกรมอนามัยยังให้เกียรติมอบป้าย HAS หรือเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศที่วัดทุ่งโพ เพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนในการมารับบริการอีกด้วย นอกจากการดำเนินงาน Health Station เป็นพื้นที่ต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆได้ จังหวัดบุรีรัมย์ยังได้วางนโยบายขยายผลไปสู่ศาสนสถาน โรงเรียน และสถานประกอบการในพื้นที่ต่อไป